สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำหมูหวานกันค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่อย่างเราๆ พี่อ้อว่าหลายๆคนก็คงชอบนะคะเมนูนี้นะ หมูหวานเราจะทานกับข้าวสวยหรือว่าเราจะทานเป็นข้าวคลุกกะปิก็อร่อยดีนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ปกติเวลาเราทำหมูหวานเราก็จะใช้เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีมันเยอะแล้วก็จะทำให้หมูหวานมีความนุ่มอร่อย สำหรับวันนี้พี่อ้อก็จะใช้เป็นหมูสันนอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกตัวเองอ้วนขึ้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะทานมันเยอะนะ ก็เลยจะใช้เป็นหมูสันนอกซึ่งมีความมันน้อยกว่าหมูสามชั้นนะคะ แต่พี่อ้อก็มีวิธีทำให้หมูสันนอกของเรามีความนุ่มได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้หมูที่มีความมันมากนะคะ เราก็จะหั่นหมูให้เป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทำหมูหวานเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะหดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หั่นใหญ่ไว้นิดนึงค่ะ บางคนเขาก็จะใส่เป็นสามเกลอด้วยนะคะ ก็คือกระเทียมพริกไทย รากผักชี แต่วันนี้พี่อ้อก็จะใช้เป็นหอมแดงอย่างเดียวนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสองอย่างเลยก็ได้นะ จะใส่ทั้งสามเกลอแล้วก็ใส่ทั้งหอมแดงด้วยก็ได้นะคะ ก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ การทำอาหารทานเอง สูตรจะไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าขณะนั้นเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะดัดแปลงได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตามสูตรเป๊ะๆนะคะ แต่ว่าขอให้ออกมารสชาติดี แล้วก็มีรสชาติไปในทิศทางที่ถูกต้อง ก็ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ พี่อ้อว่านะอันดับแรกเลยพี่อ้อก็จะเจียวหอมก่อนนะ เจียวให้เหลืองเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเหลืองมากนะคะ เอาว่าเราได้กลิ่นว่าเขาหอมค่ะ พอหอมเหลืองดีแล้วก็จะใส่หมูลงไปผัดนะคะ เราก็จะผัดให้แค่สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องผัดให้จนสุกนะคะ สุกมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเคี่ยวหมูต่อนะคะ เราก็จะผัดแค่แบบให้หมูเขารู้สึกตึงๆอ่ะ สุกก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำให้พอท่วมหมูนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ก็จะทำให้หมูหวานน่าทานมากยิ่งขึ้น ส่วนเครื่องปรุงอื่นใครอยากจะใส่เพิ่มก็ใส่ได้นะคะ บางคนก็อาจจะชอบใส่เป็นน้ำมันหอย ชอบใส่รสดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวหมูก่อนค่ะ เราปรุงแค่นี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวหมูไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณสักสิบนาทีนะคะ พอน้ำงวดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาใส่น้ำตาลทีหลัง นี่ก็คือเคล็ดลับในการทำหมูหวานให้นุ่มนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทีหลังค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเผื่อเราใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้หมูของเราแข็งนะคะ ไม่น่าทานนะ พอน้ำเริ่มงวดแล้ว พี่อ้อก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เอ่อ หมูที่พี่อ้อใช้ในการทำหมูหวานวันนี้ก็ครึ่งกิโลค่ะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อก็จะใช้น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งขีดนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ มีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้นนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว พี่อ้อก็จะเคี่ยวต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาแห้งขึ้นแล้วก็มีความเหนียวขึ้น ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เพราะว่าถ้าเคี่ยวนานเกินไปก็จะทำให้หมูแข็งได้ค่ะ พอเรารู้สึกว่าน้ำเขาเริ่มเหนียวเหนียวแล้ว เราก็ปิดไฟนะคะ หมูหวานก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เด็กๆชอบค่ะเมนูนี้นะ หรือพี่อ้อเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยพี่อ้อก็ชอบนะคะ ชอบทานมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะ ก็เลยทำทานได้บ่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ